เป็นนั้นว่าฉันได้ปรึกษากับแม่ดอกไม้แล้ว โดยพิจารณาถึงความถูกต้องและเหมาะสมทุกอย่าง
เฮ้ย ใจเย็น
เรามีความเห็นร่วมกัน ที่จะตอบตกลง เห็นสมควรที่จะยกน้ำหอมให้แต่งงานกับสมนึกได้
เออก็ ฉันดีใจนี่
ดีใจด้วยนะพี่หอม
ดีจังเลยที่เราได้อาบน้ำด้วยกันเหมือนสมัยที่พวกเราเป็นเด็กๆ
ใช่นึกว่าจะจากกันไปแล้วก็ไม่ได้เจอกันตลอดชาติแล้วซะอีก
ยังไงพี่ก็ต้องกลับมาแล้วแหละ จะเป็นเดือนเป็นปียังไงสักวันพี่ก็ต้องกลับบ้านจริง
ฉันอะนะไม่คิดเลยนะว่าพี่น้ำหอมจะเป็นคนที่ใจถึงขนาดนี้ฉันนึกว่าฉันอะเป็นผู้หญิงที่ใจถึงที่สุดในบ้านซะอีก
จริงฉันก็นึกว่าพี่โอบเนี่ยจะเป็นคนแรกที่เอาผัว
หุยแป้ง เด็กบ้า
บ้าแป้ง พี่กับพี่สมนึกก็ยังไม่ได้มีอะไรกันนะ
จริงอะ
ไม่อยากจะเชื่อ
เชื่อเธอ พี่สาวในช่างก้านแกกันเต็มที่แกต้องการให้ความรักของพี่กับพี่สมนึกเป็นไปอย่างดีงาม แต่ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณในช่างก้านนะ ในช่างเป็นคนที่กำชับไปว่าให้พี่ๆของเขารักษาเกียรติยศหน้าตาของพ่อแม่เราไว้ให้ดีที่สุด
เห็นหรือยังล่ะพี่อบ ว่าพี่การของฉันเนี่ยเป็นพระเอกจริงๆ พี่ไม่น่าจะหันไปมองพวกตัวร้ายเนี่ยให้เสียสายตาเลย
ฉันรู้แหละจ้ะว่าพี่ก้านของแกเนี่ยดีแล้วก็วิเศษที่สุด ฉันแค่จะบริหารเสน่ห์ของฉันเฉยๆก็แค่นั้นแหละ
ก็ดีแล้วพี่น้ำหอมแต่งงานแล้วคิวต่อไปพี่น้ำอมเนี่ยก็ตกลงปรงใจสักทีอย่าทำตัวเป็นฝรั่งข้างรั้วจะสุกขาคั่วให้นกกามาจิกกินไส้หรือไง
แป้งที่แกเชียร์ฉันขนาดนี้อ่ะแกเชียร์ด้วยความจริงใจหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเรื่องอะไรมาหาว่าฉันไม่จริงใจ
ก็แกจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เป็นโสดในบ้านหลังนี้และถ้ามีผู้ชายดีๆหล่อๆเข้ามาในตำบลแกก็จะง่าไปซะหมดเลยใช่ไหม
บ้านะน้ำอบทำไมไปว่าน้องแบบนั้น
ก็จริงนี่พี่น้ำหอมนี่ดูอย่างสร้อยนี้นะมันก็ไปอ่อยเขาจนเขาต้องซื้อสร้อยนี้ให้ แกอย่าคิดนะว่าแกได้สร้อยนี้คนเดียวอ่ะเพราะยายเกสรก็มีเหมือนกันอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะแกก็อย่าทะนงตัวแล้วก็หลงไปนะว่าเขาอ่ะรักแล้วก็หลงแกคนเดียวอ่ะแป้ง
ว้ายจบ นี่ยายเกสรก็ได้สร้อยเส้นนี้ด้วยเหรอเฮ้ยนี่ฉันไม่ยอมนะไม่ยอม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  ไอ้ผู้ชายไร้ใจ เห็นแล้วยังล่ะพี่อบว่าไม่มีใครเนี่ยดีเท่าพี่การอีกแล้ว ทีหลังเนี่ยห้ามไปปันใจให้มันอีกนะ
ใครหล่อแป้งใครหล่ออบ ที่ว่าแจกสร้อยให้ผู้หญิงทั้งตำบล เลวจริง
ก็ไอ้ประหลัดขจรไงพี่หอมมันเลวมากชั่วมากกระล่อนแล้วก็ตอแหลเก่งที่สุดในปัตตภีเลยผู้หญิงคนไหนที่หลงเชื่อมันเนี่ย ก็เป็นควายทั้งนั้นแหละ โดนสวมเขาไปจนตาย โอ๊ย